ค่ะ
ครับก็วันนี้เราก็ทำได้ดีครับ
เออ
แล้วก็เสียดายน่าน่าเสียดายที่เราไม่สามารถเก็บสามแต้มได้ก็หวังว่าที่จะเก็บสามแต้มได้ครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ ว่าคือการยิงลูกของวันนี้เคยซ้อมเคยซ้อมมาหรือเปล่าคะ
ก็เป็นลูกที่ปกติก็เราก็พยายามหาโอกาสทำประตูอยู่แล้ว มันก็แค่เป็นจังหวะในเกมที่ เอ่อพยายามพุ่งเข้าไปหน้าประตูแล้วก็ก็ยิงได้ครับ
ค่ะแล้วก็รู้รู้สึกว่าต่อตัวเองอ่ะการเล่นของตัวเองในวันนี้เป็นอย่างไรคะ
ก็โอเคครับ ก็ถือว่าว่าวันนี้ก็ถือว่าทำได้ได้ดีในระดับหนึ่งแต่ว่าก็มันก็ไม่ได้ผลการแข่งขันที่ที่อยากได้ แต่ก็ก็ทำเต็มที่แล้วครับ ทุกคนก็เต็มที่
เอ่อขอบคุณมากค่ะแล้วก็สำหรับเอ่อการเล่นของทีมทั้งทีมของวันนี้เป็นอย่างไรคะ
ก็ทุกคนทำได้ดีนะครับในในในครึ่งแรกแต่ว่าครึ่งหลังมาก็ต้องยอมรับว่าเราก็ก็เอ่อแรงอาจจะตกลงไปจนจนทำให้เขาได้มีโอกาสที่เอ่อตีเสมอได้ครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ก็ยังไม่ยังไม่ได้หมดโอกาสสักทีเดียวก็ยังยังเหลือแมตช์สุดท้ายในในบ้านที่เรายังมีลุ้นอยู่ครับ
ค่ะงั้น
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ